สวัสดีค่ะ เป็นลูกค้าของทางโพลาร์คูลนะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะอำเภอบางละมุงนะคะ ก็ตอนนี้ทำโครงหลังคาขึ้นเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบภาคการขนส่งของโพลาร์คูลที่มีมาให้กับที่ที่บ้านนี่ถูกใจมากค่ะ แล้วก็มีความรวดเร็วนะคะ ในการประสานงาน ถามอะไรตอบหมดเลยค่ะนะคะ แล้วก็ตอบละเอียดนะคะ อันนี้ก็เอ่อเป็นหลังคาที่มุงทรงจั่วนะคะ ช่วงนี้ตอนนี้กำลังขึ้นหลังคาขึ้นขึ้นขึ้นโครงอยู่นะคะ ก็มุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูที่หลังบ้านค่ะอ๋ออ๋อโพลาร์คูลเนี่ยก็คือมีความเด่นชัดในเรื่องของเอ่อการกันความร้อนนะคะ ดีมากๆ ต้องบอกว่าคือเข้ามาเมื่อกี้อยู่ข้างนอกนี่อย่างร้อนเลยนะคะ ตอนนี้เข้ามานี่คือเย็นสบาย สมกับคุณสมบัติที่โพลาร์คูลคุยไว้จริงๆค่ะ ไปถามช่างดูนะคะ ว่าช่างใช้โพลาร์คูลแล้วมีความเย็นจริงหรือเปล่า ช่าง ถามหน่อย ตกลงเอ่อใช้โพลาร์คูลแล้วเย็นไหม
โอ้ยไม่ร้อนเลยครับ
ไม่ร้อนจริงๆนะ
จริงๆไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนเลยเนาะอ่าใส่เนาะโอเค
ไม่ร้อนเลย ครับ
ถือว่าเยี่ยมนะคะ
ถือว่าเย็นนะครับ
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ ได้รับการ confirm จากช่างแล้วนะคะ ที่นี่ก็ใช้บริการของช่างกังนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ขอบคุณค่ะ